สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามาอยู่ในเกมอีกครั้งหนึ่ง
เกมขโมย Brainrot นะครับวันนี้จะมาแก้ตัวหลังจากที่เมื่อวานโดนขโมยไปจนหมดตูดแล้วเฮ้ย
วันนี้
เดี๋ยวบ้านนี้ อย่าบอกว่า เฮ้ยของฟรีเฮ้ยอันนู้นแพงกว่านั่นน่ะอ้าว
Cavallo virtuoso.
โหช้า
Chimpanzini bananini.
อ้าวมีคนขโมยของผม
เอ้านู่นเขาเอาช้างไปแล้วกีทางนู้นทางนู้นนั่นน่ะ
โคฟังเอเลฟังโต้ของผม เนี่ย
คือ
ผู้สายใช้ของโคฟังเอเลฟังโต้เป็นเนี่ยได้3 million แล้วเนี่ย
ไม่
เขาก็ขโมยไปโอ้โหไม่คุ้มเลย
คือตั้งใจว่าจะกลับมาวันนี้ว่าจะมาขโมยของคนอื่นนะครับ
ไม่คุ้มเลย
แต่เอาอีกแล้วเขาโดนอีกแล้ว
บ้านนี้ก็ไม่เปิดโอ้ย
ซื้อของก่อนซื้อของก่อนซื้อของก่อน
เราก็ฟังเอเลฟังโตบอมบาดีโล
โอเค
อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
โอ้ เป็น
ผมมีตัวเยอะ
<laughs>
ข้างบนก็มีข้างล่างไม่มีแล้วหายมาแล้ว
โอเคแล้วครั้งนี้คิดว่าจะขโมยของได้ไหม ล้างแค้นหน่อยนะต้องล้างแค้นหน่อยเพราะว่าน้ำตาคอแล้วคลิปที่แล้วอ่ะโดนเขา
น้ำตาคอจะไหลน่ะ
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรข้างบนหูก็มี
อ๋อข้างบนแต่ของมันไม่แรงไงข้างบนน่ะ
Bananita dolfinita.
เนี่ยเลข5เห็นไหมแป๊บเดียวเลข5แล้ว
อุ้ย ข้างบนเขาเรียกว่าของมันกิ๊กก๊อก
อุดตู้เย็น
เขาเรียกว่าของไม่ค่อยดีมันต้องเป็นของแบบแร
ใช่ บอมบาดีโลอันนี้หายาก
ๆไม่ยากอ่ะเยอะแยะหาขโมยของคนอื่นดีกว่าตอนเนี้ย
ปลือปลือปะตะปินตาเลโลตาโอเค
โชว์ฝีมือให้ดูหน่อยดิ โชว์ฝีมือให้ดูหน่อยทุกคน
ก็ได้ อันนี้เหลืออีกกี่เวลาต้องดู
Lionel Cactusel.
เฮ้ย 39วิ
เวลาด้วย แล้วก็ดูบ้านตัวเองว่ามันจะเทียบกันหรือบ้านเราเยอะกว่าถ้าบ้านเราเยอะกว่าโอเคบ้านเราเยอะกว่า
โอเคอันนี้คือเทคนิคใช่ไหม ต้องเทียบเวลาด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคแล้วคุณวางตัวตรงนี้เหรอคนอื่นเขาก็เห็นนะดิคุณทำไมคุณไม่ไปแอบข้างๆแบบนู้นน่ะ
เราจะ ไม่ใช่กีตาร์มีวิธี
วิธีคืออะไรอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยววางป้อมปืน
น่ะเห็นป้าเขามาแล้วรู้ป่ะทำไมเขาถึงรู้ รู้ไหมคุณบอกผมบอกคุณให้ ผมบอกคุณให้ว่า
เนี่ยแล้วก็ออกแล้ว ก็ไปขึ้นข้างบน
แล้วทำไมเราไม่มาข้างบนตั้งแต่แรกอ่ะ ตอนนี้คือเขารู้ตัวแล้วเฮ้ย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  เอาดี
Cavallo virtuoso.
เอาดีสเต็ปกีตาร์เอาดี เอายังไงทุกคน บ้านอยู่นู่นทันไหม ทันไหมกระโดดต้องกระโดดด้วยเปล่าหรือไม่ต้องเลยเฮ้ยอ้าวโหเกือบ
ล็อกบ้านก่อน
<laughs> ไม่ต้องล็อกหรอกบ้านไม่มีของอะไรเลย
ไม่มีของอะไรข้างบน
อ๋อมีข้างบนอยู่มีข้างบนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเล่นคุณน่ะคนนั้นน่ะนี่ป๋าบอกให้นะป๋าคิดว่านะ
เฮ้ยไก่เทอร์โบของเล่
ไหนไก่เทอร์โบไปดูดิ
ของเล่
เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเขามีไก่เทอร์โบได้ไงอ่ะ
เนี่ยประมาณกี่ล้านอะ
โอ้ยใช่หรอ25 ล้านไก่เทอร์โบเนี่ยทำไมกีตาร์ไม่ทำโคลนแถวนี้อ่ะ
อ๋อ
ทำแบบโคลนอ่ะแถวนี้อ่ะคนอื่นเขาจะได้ไม่รู้เอาจะโผล่หน้าไปทำไมเล่าลงมาดิเขาก็เห็นดิ ใกล้หมดเวลายัง3 วิเอาว่ะทุกคน
Tre lo struzzo turbo 3000.
กีตาร์ได้ว่ะรอบเนี้ยต้องกระโดดเหย่งๆด้วยเปล่าไก่เทอร์โบครับโอ้ย
อีบังนี่มันจะมาทำไม บ้านก็ไม่ใช่บ้านตัวเอง
ไก่เทอร์โบเกือบได้แล้วเมื่อกี้นะครับกลายเป็น ไก่เทอริยากิแทนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไก่เทอร์โบนะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร
โอ้โห แล้วคุณครูฟังอีแล้วฟังโต๊ะก็ออกไปแล้วเหลือบ้านอันนี้อันเดียว
Chimpanzini bananini.
เกือบได้ไก่เทอร์โบแล้ว
คือดูบ้านเราก่อนนะ
โอเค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 
ลืมหายตัว ลืมหายตัวเลยตอนนั้นน่ะลืมหายตัว
ก็เลยไม่ได้ใช่ไหม
50 วิ โอเค
เขาหลังเอาคุณอย่าไปยืนขวางตรงนี้ดิเขาก็รู้ว่ามีคนจ้องจะขโมยของเขาเพราะฉะนั้นเราต้องไปแอบอยู่ข้างๆแล้วเราค่อยโคลนนิ่งเข้าไปแบบนี้เปล่าคิดเหมือนกันไหม
แล้วเราโดนอะไรเนี่ย
มันลองหนอยู่โอเค ไหนดูซิ แอบป่ะแอบป่ะ นี่คุณไปโคลนนิ่งคุณไปโคลนนิ่งตรงนี้คุณไปแอบตรงนี้ไม่ได้เหรอ
30 30ไม่ได้ถ้าตรงนี้มันเรียบง่ายกว่าถ้าพอโอเค
20 วิยังอีกตั้งนานยังไม่ต้องเข้าไปหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล่องหนแล้วเดี๋ยวเวลาเราโคนเข้าไปตอน5 วิเดี๋ยวเขาก็ล็อกพอดีไง
น่ะ เหมือนเขารู้ละเหมือนเขารู้ละ
ตั้งปั๊มปืน
เอาเขาไม่เห็นเหรอ
10 9 8 7 6 5 4 3
เฮ้ยจริงดิ เอาว่ะ เร็วเกินไปเปล่า
Cavallo virtuoso.
สวยไปไปไปครับคราวนี้ยังไงกระโดดด้วยเปล่ามันจะไวขึ้นมาถ้ากระโดดอะ
Giraffa celeste.
เร็วเฮ้ยผมกลัวเขาโดนโยนระเบิดมาว่ะเฮ้ยเสียวเนี่ยได้ไหมทุกคนครั้งนี้ครั้งนี้ไอ้
ไม่ได้สเต็ปผมไอ้ยีราฟฟาซิเลเต้
Lionel Cactuso.
เอาอันนี้ของเลนี่ของเล
เอากันเอากัน
Giraffa celeste.
เฮ้ยระวังระวังคนอื่นแย่งระวังคนอื่นแย่งถือของรอเลยถือของรอเลยเฮ้ยคนนั้นมาแย่งกดสวย โอเค
แล้วใครมาขโมยอ่ะ
ข้างบน ข้างบน
แล้วใครใช้
โอเค ทุกคนตอนนี้กีตาร์ได้ของดีมานะ
ว้ายเวลาเหลือเยอะเลยว้ายออกไม่ได้ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ยคนนี้ที่เขาจะไอ้นี่นี่หว่า
เออใช่แต่เราออกขโมยของเขา
ดูดินี่ตอนนี้เราได้ตัวของดีมาแล้วครับทุกคน
เป็นไงล่ะสเต็ปของผม
ดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยอันนี้ตัวแรนี่ตัวแพงนะนี่
ใช่ พ่อแป๊บนึงกด E
อ๋อย้ายก่อนเหรอย้ายก่อนเหรอโอเคอันนี้คือย้ายให้มันลึกๆใช่ไหม เฮ้ยรอบนี้กีตาร์มาทุกคนขโมยได้แล้วก็บังเอิญว่าได้ของดีพอดีนะอ้าวโดนอะไรอ่ะ ใครมันเอาอะไรมาวางวะ เฮ้ยมีคนปล่อยผึ้งมาโอ้ยผึ้งมันเด็กๆใช่ป่ะมันแบบจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
มันต้องปั๊มปืน
ตั้งป้อมปืนแล้วทีเนี้ยเฮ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 ้ยนี่ครับแช่แข็งไปก่อนหนึ่งทีนะ
เก็บมา
ในนี้มีไหมในนี้มีไหม
เป็นไงล่ะ พอเก็บโคฟังอิเลฟันโตได้30 billion เลียนและ
นู่นข้างนอกเขาเตรียมจะ ปล่อยอะไรใส่คุณอ่ะ
Lirili larilà.
เฮ้ยแล้วคุณเตรียมต้องเตรียมขโมยของใครอีกป่ะตอนเนี้ย คุณคิดว่าไง
จะปล่อยไว้เพื่อ แต่ก็โดนอยู่ดีอะ แบบมา พอขโมยปุ๊บ
เฮ้ยแต่คนมี
โดนไป
คนจ้องคุณหลายคนแล้วนี่
นี่เดี๋ยว
ตอนเนี้ย
ผมรอเลย
หรือเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟวะทุกคน
ไม่ต้องเปลี่ยน
Svinina
ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ป่ะ
เดี๋ยวผมหายตัวแล้วเดี๋ยวพอเขาเข้าไปเดี๋ยวผมใช้ไอ้
bombardino. Pipi kiwi.
เห็นไหมเขา
เฮ้ย เราไม่ไปหาขโมยของคนอื่นเหรอ
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ผมปกป้องบ้านตัวเองเนี่ย 20 วินะ
เฮ้ย 20 วิกำลังจะหมดแล้วเอ้ยมีคนเต้นมาว่ะ มีคนเต้นมาว่ะน้อง
มา
มีคนเต้นมาว่ะ เฮ้ยเหมือนมีคนหายตัวเสียงมีคนหายตัว9 วิ เฮ้ยเตรียมตัว ใกล้แล้วมันมี2คนนะเมื่อกี้นะ ผมเห็นอยู่นะ เอาดี เฮ้ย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 เข้ามาแล้วยังไม่ล็อกเลย อ้าวขโมย
ต้องปาปืน
อย่าขโมยของนะครับนะแต่เราก็ขโมยของคนอื่นเหมือนกัน
โอ้โห
เอาโดนผึ้งตอมอยู่ตอนนี้
มา ใครเอาของผม
Ballerina cappuccina.
เอาสู้กันแล้วตอนนี้ สู้กันแล้วนะครับ
มา
ป้อมตั้งป้อมปืนไปแล้วก็แช่แข็งด้วยเหรอ
แล้วเขาก่อน
คือเหมือนเขาอยากได้ของของคุณมากอ่ะ
ถ้าอยากได้ก็ไปเอาว่านู้นดิ
เฮ้ยบ้านนู้นเปิด บ้านนู้นเปิด เอาดี เอาดี ใช่เปล่า เอาดีเฮ้ยตอนนี้ 2M 2 ล้านเอาดี
Avocadorilla.
เฮ้ย เฮ้ย ได้หรอ ได้หรอกระโดดเร็วโอ้โหโดน มันดักทางเราได้ทุกคน
สงสัยมันออกแล้ว ดูเลยไม่เหลือใครสักคนหนึ่งเลยออกแล้ว
ไม่เหลือของแร่ๆเลยนะ
บอกเลยยีราฟฟอซิเล็กเต้นี่โอ้โหโดนขโมยไปแต่ก็กลับมาได้
อ๋อเคยมีแล้วก็โดนขโมยไปแต่ก็กลับมาได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของดีไหมไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีหมดเลยแต่
ไม่ดีไม่ดีของเกลือ อันนี้ของไงของอะไร
ของเกลือ
ของเกลือของเกลืออัน
นี่ก็ของเกลือ
ของเกลือแล้ว
ของเราบ้านรวยมากกว่าคนอื่นเยอะเลย
อ๋อตอนนี้เรารวยที่สุดแล้ว
ใช่เรารวย
เพราะเราขโมยของคนอื่นมานะครับทุกคนนะ
ใช่แบบ มีแต่ต้นละแลคนอื่นนกกระจอก
เฮ้ยไอ้นี่เขาจะมาเอาคืนป่ะนี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยเราไปขโมยของของเขามาน่ะตัวเสื้อเขียวน่ะ
Frigo camelo. Blueberrini octopusini.
เขามีโคน เขามีโคนนะกีตาร์
Frigo camelo.
เอาดิ
เราต้อง ตั้งปืน
แล้วทำไงต่อ ต้องแช่แข็งไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาละ
อ๋อนี่อันนี้น่าจะตัวปลอมหรือเปล่าคิดว่า เฮ้ยผมคิดว่าเขาจะเอาอันนี้แน่เลยตัวแพงเนี่ย อาจจะฟาฟาฟาฟิฟิเวเต็ดอะ
แล้วเราหายตัว
หายตัว
เอาแต่ไอตัวจริงไอตัวจริง
Frigo camelo. Frigo camelo.
เฮ้ยตัวจริงมาแล้ว มาแล้วเตรียมตัว
20 19 18 17 16 15 14 13
อุ้ยนานอยู่นานอยู่ คือเขาจะเอาตัวไหนอ่ะ ทำไมเขาไปยืนตรงนั้นน่ะ
10 9 8 7
เอาแล้ว
6 5 4 3 2แช่แข็ง
แช่แข็งสวย เต้นไม่กลัวกลัวเอาแข็งเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ต้องเอาปืน
เฮ้ยเขาเอาไปแล้วกี
นี่ก็มา
<laughs> แล้วนู้นน่ะ
ดีนะ เอ้า สงสัยมีคนตี
อ๋อมีคนตีมันเลยกลับมาใช่ไหมเฮ้ยแล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ
นะ เย่เขาตายแล้วเย่เขายอมตายส่วนนี้ตัวปลอม
อ๋ออันนี้ตัวปลอมเหรอเฮ้ยผมว่าเราย้ายไหม
ใช่
ย้ายเซิร์ฟไหม
เฮ้ เพราะตอนนี้คนเกรียนเยอะจัดเลย
เออคนเกรียนเยอะจัดย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคน เฮ้ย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 โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ย้ายเซิร์ฟของไม่หายใช่ไหมนี่
ไม่หาย
โอเคโอเคโอเคโอ
Pandaccini bananini.
ผมเล่นอย่างนี้ทุกวันย้ายเซิร์ฟไม่หายเลย
เค โอเคโอเคย้ายดิ เฮ้ยตรงนี้บ้านหลายชั้นจัดเลยเฮ้ยบ้านคุณบ้านคุณบ้านคุณดูบ้านคุณก่อนอีกกี่วิมันจะเปิด
แล้วแต่เขาไม่
คุณดูก่อนเปล่า17 วิซื้อของทันป่ะนี่
ไม่ทัน
ไม่ทันต้องเฝ้าใช่ไหมเฮ้ยเสียงเหมือนมีคนหายตัว เอาแล้วครับ Brainrot God กีฬาฟาดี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 เอาอย่าเนียนอย่าเนียนเฮ้ยเขาวางกับดักไว้ด้วยอ่ะข้างหลังอ่ะ เฮ้ยกีประตูจะเปิดแล้ว นั่นเห็นไหม
เขาไม่ต้องใช้
เอาแล้วทำไมไม่ล็อกอ่ะ
ก็กลัวเขาโดนไงถ้าเราโดนเขา
นั่นนั่น
ไง
นั่น อ้าวเห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกให้ล็อกประตู
เฮ้ยเราก็โดนอยู่ดี
โอ้โหเรียบร้อยทุกคน
เฮ้ยขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณแบงยีราฟาซีเล็กเต้ไม่เป็นไรเรามีอีกตัวหนึ่ง
เพิ่งเข้าไป อุ้ยไอตัวแพงหายไป
เขา
ออกเลย เขาขโมยเสร็จแล้วเขาออกเลย
ไม่ให้ขโมยไม่ให้ขโมยไม่ให้ขโมย
เอา
ขโมยของตัวเองทำไมเสียตังค์รู้ไหมมันเสียได้ของ
เฮ้ยหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วตอนนี้ทุกคนตอนนี้กีตาร์ หัวร้อนแล้ว
Frigo camelo.
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยว ไปหาขโมยอีกนะไปแล้ว
Frigo camelo.
บ๊ายบา
Frigo camelo.
ย
<laughs>